สวัสดีค่ะเบลลี่นะคะ หรือว่าฉายาเจ้าบอลอนะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดโอ้ถ้าถ้ามีคนอยู่ด้วยมันก็จะไม่เหงาไง ต้องกลับมาดูแลลูกชายอีก
ก็
มีลูกแล้วเหรอ
มีลูกแล้วค่ะ
เราเรียนคณะอะไรแอบถามแอบถาม
เสียมาก ในคณะ Com Arts ค่ะ หรือว่า Communication Arts ค่ะ ที่เอแบคค่ะ
อ่าเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเผื่อแบบมีน้องๆ
Communication Arts จะเป็นเอ่อนิเทศศาสตร์นะคะ เป็นชื่อเรียกของทาง เอ แบค แล้วก็ Major ของเบลจะเป็น Public Relation ค่ะ หรือว่า พี อาร์
อ่ะแล้วเราอยู่สังกัดอะไรนะอยู่สังกัดอะไรนะ
เมลอนค่ะอยู่สังกัดเมลอน
เมลอนทำมานานยังเราทำมานานยัง
จริงๆแล้วคือเดือนนี้เป็นเดือนที่สามค่ะ เดือนที่แล้วเบลไม่ได้ไลฟ์ก็คือแบบพี่ๆก็คือแบบ
รับบัตรเหรอ
หายหมดเลย เพราะว่าเดือนที่แล้วเบลติดกองถ่ายไปพัทยาถ่ายแบบนานเลย เบลก็เลยไม่มีเวลาไลฟ์เลยแล้ว
ไม่เป็นไรกลับมาเดือนนี้ก็คือพี่ๆปลาเยอะๆเก้าร้อยสามสิบแล้ววันนี้น้องต้องได้สามหมื่นกลับบ้านแล้วนะ
สาธุค่ะสาธุ
เซเลบท่านหนึ่ง เหนื่อยเหมือนกันเนาะเราดูแบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยจะยังไงดีแบ่งเวลายังไงเราแบ่งเวลายังไง
ถ้าเวลาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบบอกเขาแบบรับเฉพาะแบบเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ถ้าเลิกเรียนแล้วเราก็บึ่งไปเลย
ไหนดูซิไหนขอดูลูกชายหน่อย โอ้ยดูเกม ชื่ออะไรคะ
ชื่อแลมโบครับ
ชื่ออะไร แลมโบ
ไม่ดีหาหาคนมาดึงแก้มอยู่ไม่มีคนมาดึงแก้มเลย
อุ้ยอันนี้เนี่ยก็หาคนดึงแก้วแล้วไอ้คนดึงแก้วนี่มันต้องเป็นคนยังไง
ต้องเป็นหวานใจไม่มีหวานใจ
ไอ้ไปหวานใจแล้วหวานใจมันต้องเป็นคนแบบไหน
ก็เบลจะชอบผู้ชายที่โตกว่าค่ะ
ประมาณกี่ปีเอาสักกี่ขวบอีก
ประมาณห้าหกปีค่ะ ประมาณห้าหกปี
อ๋อห้าหกสิบปีก็ไม่น่าจะ
ไม่ใช่ ห้าหกปีห่างกันห้าหกปีแล้วคือเต็มที่คือแค่สิบปีห่างสิบปีถือว่าเยอะมาก
ปี
ถ้าชอบชอบผู้ชายแบบว่าแบบติดดินไม่ไม่ติดหรูแล้วก็ไม่อวดรวยไม่อะไรเป็นคนเก็บตัวแบบปิดปิดตัวแบบอยู่เงียบๆจ้า
introvert หน่อยเนี่ย น้องไม่ชอบผู้ชายโหวกเวกเข้าใจไหม หลังจากที่เบลบอกวันนี้ก็คือทุกคนไม่พูดแล้วนะตอนนี้ เมื่อกี้มีคนบอกว่าอยากเห็นเราเต้น
อาจ
เปลี่ยนบรรยากาศกันสักนิดสักหน่อย นะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามีเกมให้เต้าเบลเล่นด้วยได้ยินพอหรอปะ
ได้ได้
ตอบคำถามง่ายๆสบายๆอยากให้น้องเบลเต้นแต่หยุดไม่ได้ไม่เป็นไรดีเลยเนี่ยเต้นไปคุยไป เดี๋ยวพี่จะบอกสี
อ่า
พี่จะบอกสีส่วนเบล มีหน้าที่บอกโลโก้ที่มีสีตามที่พี่บอกสีละห้าโลโก้ เอาเชียพร้อมสีแรกของเรา สรุปวันนี้คือไม่ได้ถามกัน
ไม่ถามไม่ได้ถาม
เต้นกันอยู่
เต้นอย่างเดียว
ง่ายๆ ขอของใช้ที่ขึ้นต้นด้วยบอใบไม้ห้าอย่างหนึ่งสองสามไป
บั๊กไฟเหรอ แบตเตอรี่บัวรดน้ำ
เอออะไรอะไรตีนิ้วนี่มันอะไร
บันได
เออบันไดบันได
บันไดอะบันได บรรทัดบรรทัดอะไรอะ
บรรทัดอะไรนะโกกา
บรรทัด บัตรบัตรบัตรเครดิต
อีกอันหนึ่งอันสุดท้าย
บ้านจบ
บ้านบ้านเป็นของใช้แล้วนะล่าสุด
โอ้ยไม่ได้แบงค์
แบงค์เออขอบคุณทุกคนมากนะคะวันนี้
แบงค์ ขอบคุณมากนะคะ
น่ารักที่สุดในสามโลกเลย